ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการเดิมพันอนาคตของพรรคและการเลือกตั้งนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆที่จะผ่านไปได้อย่างเงียบๆมีความคึกคักและความรุนแรงในการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกพรรคที่มีอายุน้อยลงมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในการเลือกตั้งของพรรคปชป.ทั้งนี้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค กกบห.ที่เป็นไปอย่างคึกคักที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม ซึ่งมีสมาชิกพรรคอดีตสสที่ลาออกไปแล้วย้ายกลับมาเข้าร่วมประชุมอย่างคึกคักด้วยกัน เวลา สิบนาฬิกาเข้าสู่วาระการเลือกหัวหน้าพรรคมีนายเทิดพงษ์ชัยนันท์เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่และได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกพรรคอย่างเต็มที่ซึ่งนายอภิสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคด้วยคะแนน เก้าสิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางเสียงปรบมือลั่นห้องประชุม นายอภิสิทธิ์ได้ลุกขึ้นกล่าวเปิดใจว่าต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประชุมวันนี้อย่างพร้อมเพรียงและมอบความไว้วางใจให้กับพรรคอีกครั้งตอนเดินเข้ามาสื่อมวลชนถามว่ารู้สึกอย่างไรที่กลับมาบ้านตอบว่าใจไม่เคยไปไหนเพราะมีเพื่อนสมาชิกหลายคนมาคุยให้กลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคซึ่งสิ่งที่หนักใจที่สุดคือเวลาที่จำกัด จะเติมกำลังให้กับพรรคเราได้อย่างไร นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อว่าได้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่ผ่านมาเชิญชวนคนใหม่ๆเพื่อเข้ามาอยู่กับพรรคต้องการให้สิทธิ์ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าผสมผสานกันขับเคลื่อนพรรคตั้งแต่ทำงานมาเพื่อนร่วมงานอายุมากกว่าตลอดเลยขอว่าครั้งนี้ขอให้มีหลายๆคนอายุน้อยกว่าบ้างจะได้เป็นคนที่มีผมสีขาวอยู่คนเดียว ดังนั้นต้องเสนอชื่ออีกหลายคนที่ไม่ได้เป็นองค์ประชุมบางคนต้องยกเว้นคุณสมบัติจึงขอประธานที่ประชุมว่าเมื่อเอ่ยชื่อจะให้ท่านนั้นมาแสดงตัวตามข้อบังคับพรรคเพราะผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องอยู่ในที่ประชุม สรุปกรรมการบริหารชุดใหม่จำนวน สี่สิบเอ็ด คนประกอบด้วยนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคและมีรองหัวหน้าพรรคตามภารกิจจำนวน แปด คนซึ่งมีความเป็นมาต่างๆตามด้านงานของพวกเขารวมถึงเลขาธิการพรรครองเลขาธิการพรรคและหัวหน้าสาขาตัวแทนพรรคประจำจังหวัดที่มีความร่วมมือกันในการดำเนินงานของพรรค การเลือกตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกพรรคที่มีอายุน้อยลงมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในการเลือกตั้งของพรรคปชป.ทั้งนี้การเลือกตั้งนี้ยังมีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาพรรคไปสู่อนาคตที่จะมีการผสมผสานระหว่างรุ่นใหม่และรุ่นเก่าในการขับเคลื่อนพรรคไปสู่ความสำเร็จและความสำเร็จในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกพรรคที่มีอายุน้อยลงมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในการเลือกตั้งของพรรคปชป.ทั้งนี้การเลือกตั้งนี้ยังมีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาพรรคไปสู่อนาคตที่จะมีการผสมผสานระหว่างรุ่นใหม่และรุ่นเก่าในการขับเคลื่อนพรรคไปสู่ความสำเร็จและความสำเร็จในอนาคต คุณคิดยังไงกับการเลือกตั้งนี้คุณเห็นว่าการเลือกตั้งนี้จะมีผลต่อพรรคและการเมืองไทยอย่างไรมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ชวนคุณเข้ามาพูดคุยกันในกลางคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในการเมืองและพรรคปชป.